สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินข้าวเม่า ข้าวเม่าใส่ไอติมพี่น้องเอ้ยนี่ เคยมีบ่ประเทศไทย ข้าวเม่าใส่ไอติม นี่ข้าวเม่าหวานๆ ข้าวเม่าแซ่บๆ บ่ได้เมือบ้านเมือซองโดนแล้วกัน สั่งเอาตัวข้าวเม่า สมัยก่อนนั่นตำเอาไปเกี่ยวข้าวอ่อนๆ แล้วตำเอา
เข้ากันกับทุเรียน
คนกินข้าวเม่า ข้าวเม่ากับไอติม อันนี้ใส่ไอติมนำนี่ เคยมีบ่ประเทศไทยเฮานี่ กินข้าวเม่าใส่ไอติม
ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเม่าแซ่บๆ นำกันเด้อ ห่างบ้านโดนบ่เคยได้กินข้าวเม่า ซื้อเอาสั่งเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยนี่ไปเกี่ยวข้าวแล้วเอามาขั่ว นั่งขั่วไฟ ตำกับครกเหงื่อแตกเหงื่อแตนกว่าสิได้กิน
โลละ 100
แต่ว่าเฮาออกมาจากอันเกี่ยวมาใหม่ๆ มันหอมได๋
สั่งมากิโลหนึ่ง
เฮ้ย อย่าสิมากวนหลาย โพดโพแล้วเขากินนะนะ ไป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  ข้าวเม่ามันบ่แม่นปลาแดกปลาร้าเด้เว้ย โพดหลาย กินข้าวเม่ากับไอติมนี่คนกิน
นั่งเบิ่งแล้วนี่ก็ได้
ทั้งผีนั่งเบิ่งคุณเมียเขา ผัวกินไอติมกับข้าวเม่า เมียนั่งเบิ่ง แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เป็นงงๆ งางๆ บาดนี้
แม่หมุนกินหยัง
โดนนานแล้วบ่เคยได้กินข้าวเม่า ไปตอดกะสิหวานดิ ขวัญตาเอ้ย ขวัญตามานี่เร็ว ขวัญตา ขวัญใจแฟนเพลงเรามานี่เร็ว
ข้าวเม่า
เนี่ย ข้าวเม่า ข้าวเม่า อย่าเสียงดังอยู่นี่ มันมีอันนี้นะ กินข้าวเม่าอร่อยอร่อยเร็ว ขวัญตา ขวัญใจแฟนเพลงเรา มาแล้ว มาแล้ว ขวัญตาเรามาแล้ว ไปไป เอาช้อนมาตักกินไป เร็วๆ เหตุการณ์ อ้าว นกพิราบกินข้าวอันเม่ากับอันไอติมพี่น้องเอ้ย อ้าว เบิ่งสากนี่เฮาสิเห็นบ่ เขาโยนอันข้าวเม่าขึ้น
มันยืนแนมอยู่เนาะ
เออ มันมองว่ากินหยัง กินหยัง ข่อยขอกินนำแน่ว่าซั่นว่า ก็เลยโยนขึ้นไป พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ตอดกินนะ
ไอ้ตัวนี้เป็น
นี่
มันมาแต่อีสานนี่ มันกินข้าวเม่าเป็น
เออ มาแต่อีสานกินข้าวเม่าเป็น
มันบอกมันเห็นเขา มันเลยยืน
มายืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย
กินข้าวธรรมดา มันมาเบิ่งนะ
แม่น เอาว่าจังไหนรูปหล่อเฮา เหตุการณ์เป็นจังไหน คุณพ่อ รถไหนลูก รถ รถ โอ้ย ลูก ปุ่นนะ
นอนใน
ข้าวเม่า เมะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย